คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่เช้าเซียนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้นะก็มาจัดกับเกมRooster Rumble นะครับผมหรือว่าเกมไก่กระโดดนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่หลักกระโดดมันไม่มีแล้วนะผมเติมมาเองนะครับผมก็คือไก่ชนนะก็วันนี้มีอัตราการแตกกันมาในตัวกลุ่มนะครับผมสนใจก็ดูกลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับ วันนี้ <coughs> เปอร์เซ็นต์สวยจริงแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะไอเกมนี้คือแม่งเล่นไม่สนอัตราการแตกอะทุกนะผมพูดเลยเกมไก่เนี่ยใครจะมาเล่นเนี่ยบางทีแม่งไม่ต้องรออัตราการแตกนะเล่นเลยเพราะนะ <coughs> ถ้ามันแตกเดี๋ยวมันแตกเองอะถ้ามันไม่แตกก็เตรียมตัวโดนแดกกันได้เลยเพราะว่า หลายรอบละผมตามอัตราการแตกกันมาแม่งก็ไม่แตกเว้ยโดน พอบางทีเนี่ยแบบมี feel อยากจะเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ตามอะไรเงี้ยเสือกมา งงมากนู่นนะ <coughs> ก็นั่นแหละนู่นนะตามนั้น <coughs> อุ้ยเนี่ยเห็นไหมแม่งฟรีเกมไป30มาแล้วว่ะ ทำเป็นเล่นไปไปไอ้หนุ่มเข้าให้ไว <coughs> 500โอ้โหยัดเคฟรีเกมไป30เป็นไงนู่นนะถ้ามันจะจ่ายก็คือมันจะจ่ายแหละแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลย <coughs> ไปแล้วนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> คือมันจะไม่จ่ายมันก็ไม่มาจริงๆแล้วนะผม โดนหรือเปล่าฟรีเกมโอ้โหไม่เข้า <coughs> ได้แล้วนะสวยๆเลย ได้ไปคอมโบ ช้าๆได้ฟรีเล่มงาม ไม่มาแล้วนะกดมือกันต่อ ขอไปสูงกว่านี้หน่อยแล้วกัน มา เฮ้ย ไป30ออโต้ไปฮะ สวยมาเรื่อยๆขอเอ้ยโอ้ได้แล้วผมว่าได้แล้วแหละ ไป30ไอ้หนู3ช่องโป๊ะป้า <laughs> หวังสูง หวังสูงเกิน โดนแดกแล้วมั้งในคลิปนี้ เห็นได้กำไรเยอะก็เอากันหนักเลยนะ <coughs> แต่ละดอกแต่ละรอบเนี่ย โอ้โห600 บาทแล้วนะ ผมว่าผมต้องกดมือแล้วแหละเอาจริงๆ <coughs> รู้สึกออโต้ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ไปกดมือแล้วนะ ตึกตักตึกตักตึกตักขอ ดีๆสักตัว ได้ไหมจ๊ะ <laughs> โคตรเงียบ <coughs> ไป 1,500 บาท 1,400 บาท 1,200 บาท <laughs> ลงเป็นน้ำเลยแล้วนะถอยไปดีกว่า โอ้โห โอ้โอ้ <coughs> โอ้โห มาสักทีเถอะ คอมโบ <coughs> รอนานมากแล้วเนี่ย ไม่มีตัวดีๆกับเขาบ้างเลยแล้วนะ โอ้ดูดิคอมโบ โอ้ย เหี้ย มา ฟรีเกม ให้มันจบ ที่ตรงนี้ จบ จบเลยชีวิตกูจบ จบแล้วนะ หมดละ ตังค์ผมหมดละ ไม่เหลือละ พอแล้วนะ เลิก เลิก เล่นไม่แตกก็ไม่ฝืน ฝืนมันก็เล่นไม่แตก <coughs> โอ้ สุดยอด เอาให้หมด <coughs> เอาซะ เอาตังค์กูให้หมดซะ สวย มา หมด <coughs> เหลือ300กว่าบาทแล้วนะ <coughs> ฟรีเกมมันลุ้น 3-4 รอบแล้วมันไม่เข้าแล้วมัน <coughs> โอ้ย เอาไงวะ <coughs> เอาให้สุด มา ผมอัดไปสูงสู้เลยไหม สักหน่อยไหม มา สวย <coughs> ขึ้นมา 900 แล้วนะตอนนี้ คือถ้าฟรีเกมปึ้งรอบนึงนะ ผมหลุด เชื่อไหม ผมว่าผมได้กำไรชัวร์ เรียบร้อยแล้วนะมันไม่มีโอกาสไง ประเด็นอะนะคือถ้ามันมีโอกาสอะมันได้อยู่แล้วแหละฟรีเกมผมว่า จังหวะแบบตุ้มตามตุ้มตามอย่างเงี้ยแล้วนะ แต่เกิดมันไม่มีไงก็ไม่ได้กำไรก็แค่นั้นก็จบเลยนะครับผม อ่ะไว้ประมาณนี้แล้วนะใครสนใจก็ดูกลุ่มนะครับผมลิงก์ใต้คลิปนะนะก็ไปตามกันได้ไปหาเกมที่มันเขาเล่นกันเยอะๆดีกว่าแล้วนะผมนี่คือหาเกมเล่นไปมั่วนะครับผมก็เบื่อแล้วนะเล่นเกมเดิมๆซ้ำๆนะแล้วนะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม